อ๋อ
อ่ะครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะฮะอันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ
ด้านด้านข้างผมคือพี่หวินนะครับอันนี้อยู่ที่พี่หวินอยู่ที่อำเภออะไรนะครับ
อำเภอพิชัยครับ
จังหวัด
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์นะครับได้ครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานมีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยแวะมาหาพี่หวิน
อืม อืม
กำลังอันนี้กับเมื่อกี้นี่กำลังคัดข้าวอยู่เลยใช่ไหมฮะ
คัดข้าวเอาขายนะครับ
ครับ แพ็คใส่ถุงขายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
แพ็คถุงขาย
อันนี้มันมีความต่างกันยังไงบ้างพี่ระหว่างปีนี้ที่ใช้ชัวร์พาวเวอร์กับปีก่อน
<laughs> ก็ปีนี้เม็ดเม็ดมันจะใสเม็ดมันจะมันจะแข็งกว่าครับมันจะไม่ค่อยหัก
เม็ดมันจะใสแก่งกว่าใช่ไหม
ครับ ครับมันจะไม่ค่อยหักนะดูได้
อ่ะเดี๋ยวกล้อง กล้องซูมซูมเข้ามาหรือซูมซูมเข้ามาดูนิดนึง
อืม
นะอ่านี่เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้อีกนิดนึง อ่ามันเป็นยังไงบ้างนะพี่
อืมก็เม็ดมันก็ใสกว่าครับมันจะแข็งแล้วก็แข็งกว่านะเห็นไหม
ครับ แล้วมันก็แก่งเนอะ
มันจะไม่ค่อยหักครับนะไม่ค่อยหัก
ครับผม อันนี้คือข้าวปีนี้แล้วก็อันนี้คือ
อืมมันจะไม่ขาวดำๆอันนี้ก็คือ
อันนี้คือเมื่อ พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันก็คือเอาพันธุ์ตัวนี้เอามาเอามาใส่นี่นะครับปลูกตัวนี้ครับ
ปลูกเป็นตัวนี้นะ ครับผมแล้ว
แบบ
รุ่นที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่ที่พี่วินเห็น
ก็รุ่นแล้วนะมันจะออกดำๆหัวดำๆนะเม็ดเนี่ยมันจะ
หัวดำๆครับผม
มันจะหักเยอะ
ครับผม
เนี่ยเม็ดมันก็จะเล็กกว่า
ครับ
แต่พแต่ต้องเอาพันธุ์จากนี้มานี่
ครับผม ซึ่ง ซึ่งมันดูแล้วมันก็
มันก็ดูแตกต่างกันเห็นไหม
แตกต่างกันเนอะ
ครับมันแตกต่างกัน
เหมือนเหมือนมาจากคนละสายพันธุ์กัน
<laughs>
แต่พี่วินยืนยันว่า มันมันคือพันธุ์เดียวกัน
ก็เอาอันนี้คือ
คือ
พันธุ์เลยครับตอนนี้ที่เอามาทำพันธุ์
อ่าเป็นเป็นเป็น เป็นเมล็ดพันธุ์เอามาปลูกแล้วก็ได้รุ่นนี้มานะครับ
ครับเมล็ดพันธุ์เอามาปลูก ครับมาได้รุ่นนี้อย่างเงี้ย
ครับผม นี่ฮะ
อืม
มันได้น้ำหนักดีไหมครับพี่วิน
ก็ได้น้ำหนักเลยครับ
ได้น้ำหนักในที่นี้คือพี่วินชั่งยังไงฮะถึงว่าได้น้ำหนักดีกว่ารอบก่อนๆ
ก็มันยังไงอะ
พี่วินชั่งยังไงนะฮะ
อะไรอะ
สามถังเหรอฮะ
สาม สามถัง
สามถัง
มันแถวเนี้ยมันมันใช้ถังสีเนาะ
ครับผม
มันในตวงอย่างเงี้ย มันพอเราสีออกมาแล้วมันจะเป็นตัวมันได้อยู่สิบสี่โลอะครับ
สิบสี่โล
ครับสิบสี่โล
คือสามถังสีที่เป็นข้าวเปลือก
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปสีมาแล้วอันนี้จะได้อยู่ประมาณ
ครับ สิบสี่โล
สิบสี่กิโล
ครับ
ในขณะที่
เออตัวเดิมตัวเดิมจะได้สิบสามโล
บ้านอื่นเขา ตัวเดิมจะได้สิบสามเท่ากับว่าน้ำหนักเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งกิโล
ครับ ครับผม
แต่ที่สำคัญรุ่นนี้เห็นพี่วินบอกว่า เอ่อเรื่องของปุ๋ยยานี่คือแบบ safe เลยใช่ไหมพี่
ก็ ไม่ค่อยนั่นนะก็ฉีดชัวร์อย่างเดียวเลยครับไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอะไรเลย
ฉีด ฉีดชัวร์พาวเวอร์อย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับใช้ฮอร์โมน
ก็ ฉีดไปกี่รอบนะพี่
ก็ยังไงอ่ะ
รวม
ฉีดน่าจะประมาณกับสี่ห้ารอบเหมือนกันนะครับ
สี่ห้ารอบครับผม
เพราะว่ามันน้ำมันท่วมบ่อยไงก็เลยต้องก็ต้องฉีดบ่อยหน่อย
ครับ อ่า ครับ
นั่นแหละ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็ โชคดีอย่างนึงคือน้ำก็เป็นใจด้วยเนอะสำหรับแถวนี้เนอะ
ครับ ปุ๋ยปุ๋ยแพงก็เลยต้องฉีดฮอร์โมน
ปุ๋ยแพงก็เลยต้องเอาเอาทางใบมาช่วยเนอะ
ครับทางใบช่วย
ครับผมแล้ว ได้อย่างนี้เป็นไงบ้างพี่พอได้ไหมข้าวเหนียว ได้นะ
อืม อืมนั่นแหละ
นี่ครับ นี่ อันนี้คือหุงเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็รสชาติก็นิ่ม รสชาติใช้ได้ฮะ อืม นิ่มกินโชว์เลย ถ้าได้ไก่ทอดหมูทอดร้อนๆก็แจ๋วมากเลยนะครับ
<laughs>
เหมือน เหมือนรายการเชลชวนชิมเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีลูกค้ามาซื้อไปบ้างแล้วใช่ไหมครับพี่หวิน
ซื้อไปบ้างแล้วครับ ซื้อ ซื้อขายไปเรื่อยๆอะครับ
ครับ ขายไปเรื่อยๆเนาะ
ก็คือว่าถ้าหมดนี้ก็สี
ครับ
เพิ่มมาเราสีเอง
ครับผม
สีเอง
โอ้ มีเครื่องสีเองด้วยอย่างนี้แจ๋วเลยนะพี่นะ
ครับสีเอง <chuckles> เครื่องสีเล็กๆครับทยอยขายครับ
คือสีเองขายทยอยค่อยๆเอาออกมาขาย ครับผม
เพราะว่า ขายข้าวเปลือกตัวนี้เขาก็รู้นะมันถูก
เออใช่ฮะ
ราคามันถูกมากเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่แต่จริงๆแล้วผมมองว่าเนี่ยข้าวของพี่หวินเป็นเป็นข้าวที่มีคุณภาพด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าแหมเมื่อกี้นี้มาจอดซื้อไปเลย
ครับ
<laughs> สุดยอด อันนี้ อันนี้คือเขามาซื้อประจำใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เขาเขาเพิ่งแบบว่าคนคนเคยซื้อมาซื้อไปแล้วก็เขาไปกินกันแล้วเพื่อเขามาซื้อต่อกันอีกเนี่ย
ก็รู้จักกันอ๋อ ครับผม นี่ฮะ
ก็ก็ปากต่อปากไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
อืม นี่ฮะ ในกล้องลองซูมดูนี่ข้าว
ครับอืม
สวยมากนะฮะ
อืมเม็ดมันจะสวยอืมนะอันนี้มันจะหักเนี่ยดูมันหักมันจะออกหัวดำๆหน่อยๆเนี่ย
ครับผม อืม อืม
อันนี้มันจะหัก ปีแล้วมันจะหักเยอะ
ครับผม เนี่ยฮะ ก็อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ ท่านใดที่กำลัง อยากจะหาวิธี ช่วยลดต้นทุนเนาะ
ประหยัด ลดต้นทุน
เพราะปุ๋ยล่าสุดพี่เมื่อกี้นี้บอกไปถามมาเท่าไหร่นะพี่ยูเรีย
พัน พันสองแปดสิบบาท
พันสองร้อยแปดสิบบาทยูเรีย
ยูเรีย ผมไปถามแล้ว
ห้าสิบกิโลเท่ากับกิโลละ กิโลละเท่าไหร่เนี่ย อ่ากิโลหนึ่งประมาณ ยี่สิบบาทหรือเปล่า สิบโลสองร้อย ห้าสิบโล โอ้ก็หลายบาทอยู่เนอะ
ครับ
ครับผม เนี่ยก็อันนี้ให้ไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อสำหรับท่านใดที่อยากจะลดต้นทุนเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็คง ลำบากเหมือนกันนะเจอหนักหนักค่าปุ๋ยอยู่เหมือนกันนะ
ครับ ค่าปุ๋ยลงทุนเยอะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าทำนาก็ข้าวราคาตก
อ่าฮะ
นะแล้วก็
ก็ต้องมาแปรรูปกันแบบนี้แล้วก็มีวิธีการจัดการกันแบบนี้เนาะ
ครับแปรรูป ครับวิธีการ
ครับผม ยังไงวันนี้ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณพี่หวินมากเลยนะครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ